ผมเจอกันอีกแล้วครับ ผมหนุ่มคลิปบันเทิงครับรังสรรค์คลิปดีๆที่มีคุณภาพและมีประโยชน์ให้ผู้ท่านได้รับชมนะครับ วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปเรื่อยๆครับ
ผมเจอกันอีกแล้วครับ ผมหนุ่มคลิปบันเทิงครับรังสรรค์คลิปดีๆที่มีคุณภาพและมีประโยชน์ให้ผู้ท่านได้รับชมนะครับ วันนี้เราจะไปไหนกัน ไป
บริจาค
บริจาค
ของน้ำท่วม
ของน้ำท่วมที่จังหวัดอยุธยานะครับ ก็สำหรับตอนนี้แลนด์มาร์กนี้คือนี่ไง เราอยู่ที่ปั๊มบางจากแล้วนะครับ วันนี้ก็ รวมพลคน Honda นะครับหลาย dealer นะครับก็
กรีดกรีดเลือดมานี่สีแดงเลยใช่ไหม
<laughs> รวมพลคน Honda นะครับ ก็มีหลายหลายร้านนะครับครึ่งมาร่วมกันวันนี้ เดี๋ยวบรรยากาศตอนนี้คือเป็นจุดรวมพลตรงนี้นะครับ ที่ปั๊มปตท
ไม่ใช่ปั๊มบางจากครับ
อยุธยาเนาะ ปั๊มปั๊มบางอย่างโอ้ยโอ้ยนอเจ้าไปหลายโอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเตรียมขบวนกันอยู่แล้ว พวกเราก็จะเดินทางไปพร้อมกันเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โดยทาง Honda ยศเจริญเนี่ยรู้สึกว่าพาสมาชิกมากันโอ้โหนี่กลุ่มอะไรฮะกลุ่มอะไรนี่
นี่ อันนี้สองล้อพาเพลินนะครับฟอร์ซ่า Okay.
สองล้อพาเพลินนะครับฟอร์ซ่า
เดี๋ยวพาเพลิน เดี๋ยวพาเที่ยวด้วยเร็วๆนี้นะครับ
เดี๋ยวพาเที่ยวด้วยนะครับเร็วๆนี้
ก็อันนี้ บางส่วนบางส่วนที่พามา
บางส่วนเนาะ
สิบสอง คันที่มาร่วมสิบสอง
สิบสองคันเนาะ
คัน
เห็นเซลล์เห็นเอ่อพี่หนุ่มบอกว่าจะมีจัดทริปรวมไหม
มีแน่นอนไอ้มีมีมี่เออติดตามติดตามติดตามมีแน่นอน
นี รออยู่รออยู่รออยู่ครับรออยู่
ต้องต้องมาคุยกับเฮียวุฒิใช่ไหม
มีแน่นอน สะกิดแล้วสะกิดแล้ว
สกิดยัง
โอเค เดี๋ยวบรรยากาศช่วงนี้เดี๋ยวเก็บอ่าเดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศ
ครับ
ตอนที่ไปมอบของให้รับชมกันนะครับ
เอาขอสายด้วยนี่ครับเฮียเฮียเฮียผมมาแล้ว
โอเคครับ อ่านี่ครับโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายบายก่อน
เดี๋ยวเจอกันครับ
เดี๋ยวเจอกันเจอกัน
บาย บุ้ม
ครับสำหรับตอนนี้เราก็เตรียมขบวนคาราวาน Honda ธารน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมลงพื้นที่จุดแรกครับผม
Let's go!
ติดแม่น้ำนะครับ เรามาถึงสถานที่นะครับ วัดตะกูนะครับโรงเรียนวัดตะกูนะครับ พื้นที่ที่จะมามอบ ชุด ของยังชีพให้กับชาวบ้านนะครับจุดแรกนะครับ ปริมาณดูจากคราบปริมาณน้ำนะครับเนี่ยนะฮะ สูงเหมือนกันครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแม่น้ำเลยนะครับติดแม่น้ำเลย ก็สังเกตเห็นช่วงระหว่างทางนะครับที่มาซ้ายขวานี่มีแต่น้ำทั้งนั้นเลย ครับท่านผู้ชมครับสำหรับตอนนี้เราก็ได้มาถึงวัดตะกูนะครับซึ่งเป็นสถานที่จุดแรกนะครับที่ เราได้นำสิ่งของมาบริจาคให้กับทาง พื้นที่ ตรงนี้นะครับนะฮะก็ ตอนนี้ก็เราก็กำลังจะลำเลียงสิ่งของนะครับที่มาบริจาคเนี่ย ให้โหลดให้กับทางวัดนะครับนะฮะ ปริมาณน้ำนะครับถือว่าสูงครับผม ในจุดนี้นะครับนะฮะ หลังจากได้ ถูกน้ำท่วมแล้วก็ ครับผมสำหรับสิ่งที่อยู่ด้านหลังผมนี่ครับเป็นพื้นที่วัดตะกูนะครับที่จังหวัดอยุธยานะครับหลังจากได้เกิดในเรื่องของการน้ำท่วมนะครับนะฮะตอนนี้ กองคาราวานของ Honda เรานะครับก็ได้มาถึงวัดเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะนำสิ่งของมาบริจาคให้กับทาง ประชาชนผู้ที่ประสบภัยในละแวกนี้เลยนะครับจุดแรกนะครับวัดตะกู วัดตะกูนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปชมครับแล้วก็มีทีมงานเจ้าหน้าที่หน่วย ของอาสานะครับก็มาช่วยกันล้างนะครับคราบ พวกโคลนต่างๆนะครับนะฮะไปดูครับอาสานะครับก็มาช่วย ช่วยกันล้างคราบโคลนนะครับในเรื่องของ อ่าตรงนี้นะครับ บริเวณโดยรอบของวัดตะกูนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาก็คือน้ำท่วมนะฮะน้ำท่วม นะครับ ช่วงที่กำลังจะฟื้นฟูนะครับ เจ้าหน้าที่อาสานะครับก็มาช่วยกันหลายหลายภาคส่วนและหลายหน่วยงานเหมือนกันนะครับ มาล้างบริเวณลาน ตรงลานปูนด้านหน้าของ วัดตะกูจังหวัดอยุธยานะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ด้านในนะครับเพื่อที่จะโหลดของจากทีม Honda นะครับคาราวาน Honda มอบสิ่งของให้กับผู้ประสบภัยนะครับในวัดตะกูพื้นที่จังหวัดอยุธยานะครับนะไปดูกันครับถึงจุดพิกัดตรงไหนนะจุดแรก จุดแรกมา
ขี่ขี่รถจะหลับครับ
ทีรถจะ เข้ามาลึกเนาะ
เข้าลึก
เข้ามาลึกเข้ามาลึก
ถ้าน้ำมาตรงนี้ท่วมเหมือนอาจารย์หนุ่มนะ
ทั่วหมดดูจากแนวข้างบนนะครับ
ใช่
น่าจะหนัก อันนี้ก็ทีมสมาชิกนะครับของทาง Honda ยศเจริญนะครับ พระรามสามนะสมาชิกขับฟอร์ซ่านะครับก็พากันมาร่วมทำบุญและทำความดีในกิจกรรมในครั้งนี้
ใช่ครับ
นำขบวนด้วยครูแกบของเรานะครับแล้วก็ เซลล์คุณบูมครับนะฮะ ครับมีมาม่าปลากระป๋องนะครับแล้วก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในยามเดือดร้อนนะนะครับ ที่วัดตะกูนะครับ อำเภอบางบาน อ่านะครับจังหวัดอยุธยานะครับ มาม่าปลากระป๋อง ข้าวสารนะครับแล้วก็ ก็ตอนนี้ก็ชาวบ้านนะครับก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็มีทาง ไทยฮอนด้าร่วมกับ dealer หลาย dealer เลยนะครับ ซึ่งก็จะนำในเรื่องของ ชุดถุงยังชีพนะครับมามามอบให้กับ ทางพี่น้องประชาชนที่ประสบภัย จากน้ำท่วม นะครับ ทางพี่น้องประชาชนนะครับก็ มารอนะครับเพื่อที่จะรับ นะครับเป็นตัวแทนมอบ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ถุงยังชีพนะครับ
ชาวพื้นที่บางบาลจังหวัดนครศรีอยุธยาครับวันนี้ เห็นผมใส่เสื้อมา รู้ไหมครับเสื้ออะไรครับ ไม่ได้ยินเลยนะครับวันนี้เรามาทำอะไรนะครับเรามา ส่งมอบ ถุงยางชีพนะครับจำนวนทั้งหมดแปดร้อยแปดสิบสามชุดมูลค่า สองแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาท ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ท่วมน้ำท่วมทางบริษัทผมนะและทุกท่านที่ร่วมงานวันนี้ก็อยากที่อ่างทอง ที่สุราษฎร์ธานีที่นครศรีธรรมราชและเป็นโอกาสดีที่เราได้มาร่วมกันกับพื้นที่ลำบาก
สำหรับตอนนี้เป็นพิธีมอบนะครับถุงยังชีพนะครับให้กับทางชาวบ้านนะครับก็ การถ่ายรูปรอบตอนนี้ก็ทาง
ครับก็
ได้มอบเงินอีกหนึ่งหมื่นบาท
ตบมือให้กำลังใจกันหน่อยครับ อ่าครับที่พูดนะฮะวันนี้เรามาส่งความ
นะครับมอบเงินหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ให้กับทางวัดด้วยนะครับ
กันนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ
คลิปนี้ก็จุดแรกนะครับ วัดตะกูนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ทาง Honda นะครับคาราวาน Honda ลงพื้นที่มอบของ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมนะครับ วัดตะกูนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับสำหรับ จุดแรกนี้ก็เอาไว้เท่านี้เดี๋ยวไปดูจุดหน้าว่าเราจะไปพื้นที่ตรงไหนต่อนะครับโอเคครับ สำหรับตอนนี้เรามาถึงจุดที่สองนะครับเพื่อที่จะมามอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยจากน้ำท่วม ที่จังหวัดอยุธยานะครับจุดที่สองก็คือวัดอินทารามนะครับนะฮะ ใกล้ๆกันกับวัดแรกนะครับ สมาชิกแล้วก็ทางบอสใหญ่ทุกท่านแล้วก็มามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในกันนะครับ ครับก็จุดนี้เป็นจุดที่สองนะครับวัดอินทารามนะครับ เอาทีมงานคาราวาน Honda นะครับ นะครับก็ ตัวแทนผู้จัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda นะครับแล้วก็ร่วมกับ ไทยฮอนด้า มามอบ ถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยจากน้ำท่วม ที่จังหวัดอยุธยานะครับ วัดอินทารามเป็นจุดที่สองนะครับตัวนี้นะครับ เราไปดูไปไหน อ่ะนะครับสำหรับสมาชิกก็ร่วมร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ ก็ ถือว่าโดนน้ำท่วมหนักเหมือนกันนะครับ ในละแวกนี้นะครับ เนื่องจากพื้นที่ที่โดนน้ำท่วมเนี่ยไม่ไกลกันครับ อยู่ในละแวกเดียวกันน่าจะจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะฮะ นะจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็ ระดับน้ำน่าจะประมาณหน้าอกนะครับดูจากเสาแล้วนะ นะครับดูจากขอบก็อยู่ประมาณมิดหัวนะฮะเห็นไหม ขอบน้ำนะครับตรงนั้นนะครับ ก็หนักเหมือนกันนะครับพื้นที่ตรงนี้ แต่ตอนนี้คือน้ำลงแล้วนะครับนะฮะ
ผมไม่ได้ดูแลนะครับ ผมไม่ได้ ผู้นำท้องถิ่นต่างๆผมไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับก็
เด็กเด็กเด็กโอ้โห ครับผม แจกอ่าเรียกได้ว่าแจกข้าวสารแล้วก็แจกเงินให้กับเพื่อเป็นให้กับน้องๆด้วยครับ อ่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดี อ่าคนนะอ่าครับครับครับ อ่า อ่า อ่า
ก็ก็เลยคุยกัน
เอาเร็วลูกมาแจกเอาเอาให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสุดยอดเลยอ่ะ ผู้ใหญ่ แจกครับแจก เด็กเด็กเด็ก เด็กไหมเด็กไหมเด็กไหมมานี่ เด็ก ครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นอกจากจะแจกถุงยังชีพด้วยแล้วก็แจกเงินให้ด้วย
ใส่เสื้อนะครับ เสื้ออะไรครับ ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda นะครับประกอบด้วย ดูโพลนิดนึง ครับวันนี้นะครับถุงยังชีพที่เราจะส่งให้พื้นที่ต่างๆนะครับจำนวนทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบสามบาทนะครับถุงยังชีพที่มาจากไหนแน่นอนครับมาจากการหามาโดยการซื้อแน่นอนนะครับ ซื้อมาด้วยความสุจริต ด้วยเงินบริสุทธิ์ด้วยความตั้งใจบริสุทธิ์อยากส่งมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ ไทยฮอนด้าร่วมกับตัวแทนจำหน่ายประกอบด้วยบริษัทนวนครยานยนต์ บริษัทนักพบบางใหญ่บริษัทปอยานยนต์บริษัทกิจรุ่งเรืองธนบุรีบริษัทยศเจริญฮอนด้ากิ่งแก้วบริษัทฮอนด้าสมุทรปราการบริษัทฮอนด้าอ้อมน้อยเซลล์แอนด์เซอร์วิสบริษัทเซลล์เวิร์สกิจเซลล์แอนด์เซอร์วิสบริษัทฮอนด้า ซี พี เอ็ม บริษัททานยานยนต์ พี เอ็น พี บริษัทสมชัยแปดริ้วมอเตอร์เห็นไหมครับที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับพอยานยนต์ที่อยู่ศรีราชาชลบุรีนะครับผ่านไปรถเสียหายอะไรจำได้อะไรนะจำไว้นะครับเข้าไปได้บอกวันนั้นนะที่เคยไปมอบ รถมีปัญหาอะไรเข้าดูแลได้นะครับส่วนแปดริ้วก็ สมชัยแปดริ้วก็ฉะเชิงเทรานะครับอันนี้ก็ เราทราบข่าวนะครับว่าเกิดเหตุน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอบางบาลจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เลยคุยกันนะครับเริ่มต้นเนี่ยเราคุยกันแค่ในร้านก็ร่วมสมทบเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆนะจนทำให้เรา มีถุงยังชีพมากถึงแปดร้อย แปดสิบสามชุดนะครับก็อยากจะส่งกำลังใจ ผ่านถุงยังชีพนี้ให้ พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ได้มีกำลังใจนะครับผมเข้าใจดีนะคนที่เราเดือดร้อนคนที่เราทุกข์ใจเราไม่มีผมก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะทุกๆคนเป็นห่วงและวันนี้ก็ถือโอกาสนี้ส่งมอบความรู้สึกดีๆที่เราตั้งใจทำให้ทุกท่านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านก้าวผ่านนะครับเหตุการณ์ต่างๆให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับก็ท้ายที่สุดนี้ นอกจากมอบถุงยังชีพแล้ว ทางบริษัทผมในเครือทั้งหมดนะครับตัวแทนจำหน่ายก็จะเป็นฮอนด้าจะมีเงินมอบให้กับทางวัด อินทารามครับ หนึ่งหมื่นบาท ครับเดี๋ยวให้ ตัวแทนพวกผมอยู่เหลือยืนด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวต้องมี เดี๋ยวญาติที่เป็นช่างภาพของเอ่อ
โอเคครับขบวนคาราวาน Honda มอบถุงยังชีพวันนี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะนำทีมอ่าพาลูกค้ากลับ กรุงเทพครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก กดแชร์กดไลค์นะครับให้ด้วยนะครับเพื่อ เผยแพร่นะครับในเรื่องของความดีคือเพื่อสังคมไทยนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมที่จังหวัดอยุธยาวันนี้กองคาราวาน Honda นะครับนะฮะร่วมกับไทยฮอนด้านะครับแล้วก็ตัวแทนผู้จัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda นะครับนะฮะหลายท่านหลายล้านเลยนะครับมาร่วมกันรวมทั้ง สมาชิกคลับวันนี้นะครับก็มาร่วมกันเป็นจุดที่สองนะครับ ก็โอเคคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากติดตามหนุ่มคลิปบันเทิงในช่องทาง Facebook Fanpage แล้วก็ทางช่องทาง YouTube หนุ่มคลิปบันเทิงให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะรังสรรค์คลิปดีๆที่มีประโยชน์และมีคุณภาพมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ